ครับก็สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็พาออกมาปักเบ็ด ที่ทุ่งนาอีกหนึ่งครั้งครับผม ก็เบ็ดมาทั้งหมดสี่สิบคันครับ สภาพหมายก็เป็นนาดำนะครับผม แล้วก็มี สระข้างหลังครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะมาหา ปลาไปฝากย่านะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายครับ นี่ครับผมสภาพหมายก็เป็นนาดำครับ แล้วก็มีช่วงที่ข้าวเสียนะครับผม เดี๋ยวก็จะ ปักไปทางนู้นนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเริ่มลงมือก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็ เกี่ยวเหยื่อมาได้หลายคันแล้วนะ นี่ครับผม ก็ ให้ขาเหยื่อ จุ่มไปในน้ำครับผม ถึงขาหน้านะครับลักษณะนี้ครับผม ตำแหน่งเกี่ยวเหยื่อก็เป็นส่วนค้างของเขียดนะ ก็ จุ่มน้ำประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สองฝั่งครับ เดี๋ยวขอตัวเกี่ยวให้เสร็จครับ ก็น่าจะได้ยี่สิบกว่าคันแล้วครับเหลือเบ็ดอีกประมาณสิบกว่าคันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม ก็ เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเบ็ดสี่สิบคันครับผม เดี๋ยวตอนสองทุ่มกว่าๆออกมาลุ้นเบ็ดพร้อมกันครับผม เดี๋ยวขอตัวเข้าบ้านไปกินข้าวกินน้ำ พักสักครู่ครับผม เจอกันตอนสองทุ่มกว่าๆครับ ครับผม ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วครับ ก็ออกมาเลาะเบ็ดปักกันนะครับผม มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาไปฝากย่าหรือเปล่านะครับ คันนี้เขียดยังอยู่นะครับ คันนี้ลอยกินนะครับผม คันข้างหน้ายังไม่กินครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อคันนี้ไว้ครับ เอาละครับผม เลาะเบ็ดมาสามสิบกว่าคันแล้วครับ เพิ่งจะเจอนะครับ ไซส์สวยนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะครับผม นี่ครับผม แต้มแรก ไม่รู้ว่าจะเป็นแต้มเดียวหรือเปล่านะครับ เบ็ดยังเหลืออีกประมาณสิบคันครับผม ครับผมสรุปผลงาน ก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ปลายังไม่ค่อยกินนะครับผม หรือไม่ค่อยมีปลาก็ไม่รู้นะครับ ทุ่งนี้ครับ ก็มาลุ้นตอนเช้ากันอีกทีนะครับ เช้ามืดช่วงตีห้าครับผม ว่าจะได้ปลาไปฝากย่าหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนตีห้าครับ ครับผม ตอนนี้ก็ ตีห้านะครับผม ก็ออกมาเก็บ เบ็ดปักนะครับ อืมครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัว คันที่ได้ตัวเมื่อคืนเลยนะครับ เหมือนโดนอะไรกัดด้วยนะครับ โอเคครับ เก็บครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ ปลาไหลครับ นี่ครับ เป็นปลาไหลไซส์รุ่นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ เอาละครับผม คันข้างหน้ามีตัวนะครับ นี่ครับ ตัวไม่โตนะครับ โดด นี่ครับผม แต้มที่สามครับ เบ็ดจะหมดแล้วนะครับ โอเคครับ เก็บปลาครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้ปลาสามตัวนะครับ นี่ครับผม เป็นปลาช่อนสองตัวปลาไหลหนึ่งตัวครับผม ก็จะได้ปลาช่อนไป ให้ย่าทำปลา เค็มกินกับข้าวต้มสามตัวครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเช้านะครับผม ครับผม ดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ